สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนิงทางช่อง Ning Papatsorn อีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงมาทำไข่พะโล้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเครื่องของเราก่อนนะคะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ เราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงเราก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกไปก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งหม้อเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ เพราะว่าเราจะต้องผัดน้ำตาลก่อนนะคะ เราจะต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อนค่ะ หนิงไม่มีน้ำตาลโตนดนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ หนิงก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวแทนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลหนิงใส่ลงไปประมาณ100กรัมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมอีกรอบก็ได้ค่ะ ถ้าไม่หวานนะคะ หรือว่าหวานมากเราก็ค่อยปรุงเพิ่มนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ สูตรนี้หนิงจะไม่ใช้ผงพะโล้เลยนะคะ เราต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเราจะไหม้นะคะ พอน้ำตาลเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ หนิงก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนต่อเลยค่ะ หอมน้ำตาลมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังใช้ไฟกลางอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าหม้อเราร้อนแล้วน้ำตาลเขาก็จะร้อนมากเลยนะคะ ต่อไปหนิงก็จะใส่หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ หมูสามชั้นเราก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ลงไปเลยล้างสะอาดหั่นเรียบร้อยเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ผัดหมูให้ตัวซอสซึมซับเข้าไปข้างในเนื้อหมูเลยนะคะ คอยกลับด้านนะคะ ต่อไปหนิงก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เราจะยังไม่เติมน้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคราบน้ำมันคราบไข่ของหมูออกมาแล้วค่อยช้อนออกแล้วค่อยเติมน้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ตุ๋นต่อจากนี้ไปสัก10นาทีนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตอนนี้เริ่มมีฟองนะคะ เริ่มมีคราบไขมันนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ต่อไปหนิงก็จะใส่โป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยลงไปเลยนะคะ ซึ่งโป๊ยกั๊กกับอบเชยหนิงก็นำไปย่างแล้วนะคะ จะได้ หอมยิ่งขึ้นนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ต่อไปหนิงก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ต้มของเรา ต่อไปเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปเลยนะคะ ทำไมถึงต้องใส่เครื่องแกงตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าตอนที่เราตัก คราบน้ำมันออกนะคะ เราจะได้ไม่ต้องตักเครื่องแกงของเราออกไปด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ หนิงก็จะ ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะ
I only Yeah, so I need to do some issues and things
หนิงก็จะใส่เกลือไปเพิ่มนะคะ
Okay.
เราก็จะปิดหม้อเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องปิดสนิทนะคะ เราจะปิดแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาตุ๋นต่อจากนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนที่พะโล้ของเราสุกแล้วนะคะ หลังจากที่เราตุ๋นไปได้ประมาณชั่วโมง 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ เรามาชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หนิงก็เติมน้ำไป2ครั้งนะคะ ชิมรสนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานเค็มกำลังดีเลยนะคะ ตอนนี้ไข่พะโล้ของเราก็สุกแล้วนะคะ ลองชิมรสชาติดูแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่พะโล้ของเรานะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาตุ๋นนานนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Ning Papatsorn ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หนิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ